Dark shake ของคุณลูกค้าได้แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ปั่นอย่างเงี้ยหนูก็ภูมิใจนำเสนอนะเพราะว่า
ค่ะ
<laughs> ตัวปั่นก็จะเข้มข้นตรงที่แบบทานตลอดตั้งแต่เริ่มจนจบอะคือรสชาติก็จะเหมือนเดิมไม่จืดจาง
ค่ะ อ๋อ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Wanverr Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหวานก็มาอยู่ที่ร้าน 97%
Nothing but โกโก้ค่ะ
นั่นเองค่ะ แต่ว่าเรามีแอบมีช็อกโกแลตด้วยเนาะ <laughs> ตอนนี้นะคะหวานก็อยู่กับน้องแตงโมค่ะ ซึ่งเป็นลูกสาวป่าโอ่งนะคะ
ค่ะ
ที่ชอบทำกระบองเพชรนะคะ นั่นเองค่ะ น้องแตงโมนะคะก็จะชอบในส่วนของรสชาติของโกโก้นะ ก็เลยลองมาทำเมนูที่เป็นโกโก้นะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตนะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบที่จะ present สิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ออกไปให้ลูกค้า แล้วก็ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าค่ะ ส่วนเมนูนั้นมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ พี่อยากจะถามว่าเมนูอันไหนที่พอจะแนะนำพี่ได้บ้าง
ได้เลยค่ะ ลูกค้ามาใหม่ยังไม่เคยทานเมนูไหนมาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะถ้าไงจะขอเริ่มแนะนำเมนูให้คุณลูกค้าก่อนเลยนะคะ
โอเค ค่ะ
อย่างแรกที่ต้องเรียนให้คุณลูกค้าทราบเลยเนี่ยคือทางร้านขอไม่รับชำระเงินเป็นเงินสดนะคะทางร้านขออนุญาตเป็นเงินโอนหรือคนละครึ่งของทางร้านก็ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางร้านจะมีทั้งหมด6เมนูด้วยกันค่ะทุกเมนูจะเป็นเมนูเย็นนะคะไม่มีเมนูร้อนและทุกเมนูจะ
อ่า ค่ะ
base โกโก้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
สองเมนูทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นเมนูปั่นทั้งคู่ค่ะแก้วบนตัวมิลค์เชคนะคะ
ค่ะ
milk chocolate ปั่นโรยหน้าด้วยเกล็ด milk chocolate ค่ะ
ค่ะ
ทางด้านล่าง dark shake ค่ะแก้วนี้จะเป็น dark chocolate ปั่นโรยหน้าด้วยเกล็ด dark chocolate นะคะ
อืม
ส่วนทางด้านนี้ค่ะเขาจะเป็นเมนูเย็นแบบใส่น้ำแข็งค่ะแก้วจากโกโก้นะคะเขาจะเป็นโกโก้ล้วนค่ะแก้วนี้เนี่ยจะมีระดับความหวานอยู่ที่ระดับหวานน้อยของร้านโดยทั่วๆไปนะคะ
ค่ะ อ่า
ลักษณะของเขาจะเป็นลักษณะหวานน้อยแล้วก็ขมบางจากโกโก้ค่ะ
ค่ะ
ถัดมา 36%ค่ะโกโก้ผสมกับ milk chocolate นะคะแก้วนี้เขาจะหวานนวลนมแล้วก็ไม่ติดรสขมค่ะ
ค่ะ
ทางด้านล่าง 72%ค่ะโกโก้ผสมกับ dark chocolate ค่ะแก้วนี้เขาจะหวานน้อยกว่า2แก้วด้านบนนะคะแล้วเขาก็จะเพิ่มความขมแน่นของ
อื ม
dark chocolate เพิ่มเข้ามาค่ะ
ค่ะ
97% แก้ว limited แก้วนี้จะประกอบด้วย3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกคือน้ำช็อกโกแลตจะรสชาติขมอย่างเดียวค่ะส่วนที่ 2น้ำแข็งช็อกโกแลตเนี่ยจะรสชาติขมแล้วก็หวานค่ะ
อืม ค่ะ
เวลาทานแนะนำให้คุณลูกค้าเฉาะทานพร้อมกันหรือว่ารอตัวน้ำแข็งละลายสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
บริเวณก้นแก้วเขาจะเป็นเยลลี่มะนาวค่ะส่วนนี้จะรสชาติเปรี้ยวแบบมะนาวไทยช่วยตัดเลี่ยนได้ดีค่ะ
อืม ค่ะ โอเคถ้าพี่เป็นคนชอบกินโกโก้ขมๆแล้วก็หวานน้อย
ขมๆหวานน้อยขออนุญาตแนะนำเป็นสายของดาร์กช็อกโกแลตใน3แก้วทางด้านล่างเลยนะคะ
ค่ะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นการปั่นนะคะเป็น
ค่ะ
dark choc ปั่นแล้วก็โรยด้วยเกล็ดของ dark choc
ใช่แล้วค่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราก็จะลองเมนูตัวนี้นะคะแล้วก็
ได้เลยค่ะ
จะเป็นตัวเยลลี่มะนาวเนาะ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้าจะรับเป็น
โอเค
dark shake 1แก้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
97% 1แก้วนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ dark shake ของคุณลูกค้าได้แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
เราจะแบบแยกให้คนที่ชอบกิน milk chocolate แล้วก็
อืม ค่ะ
dark chocolate เขาได้เลือกเมนูที่แบบมันตรงกับความชอบเขาเพราะว่าในความแบบโกโก้ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนก็จะชอบไปทางหวานเข้มข้นนวลนมแบบเต็มๆเนาะแต่บางคนก็จะชอบแบบไม่หวานเลยเอาเป็นแบบ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อ่าใช่ใช่
ทางขมแบบฉันจะ dark แบบใช่ใช่
ขมเพียว โอเค
แต่ที่เนี่ยก็จะทำปรุงแบบหวานไม่หวานมากจนเกินไปแต่ก็จะถูกใจคนที่ยังกินหวานปกติอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะทำหวานน้อยให้สำหรับคนที่แบบไม่กินหวานค่ะแต่เราจะไม่ได้ขมจ๋าจนแบบเกินงามอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ อ่า โอเค ได้ได้
บางคนที่กินแบบชอบขมมากจริงๆอ่ะ
ค่ะ
บางคนเขาจะยังบอกว่าของเราแบบว่ายังไม่ได้ขมมากนะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราเข้าใจแบบทั้งลิ้นทั้งสองฝ่ายเนาะว่า
ค่ะ อ่าอ่า
บางคนอ่ะนิดเดียวก็แบบ
ก็คือขมแล้วใช่
ขมละ ใช่ ค่ะถ้า
ลิ้นรับรสไม่เหมือนกัน
ใช่ๆแบบพอมาที่ร้านเนี้ยหนูก็เลยจะต้องถามก่อนว่าแบบปกติอะชอบกินทางแบบ
ค่ะ ไหน
ออกหวานหรือไม่ชอบหวานเลยเราจะแนะนำให้แบบถูกใจแต่ละคนมากกว่าหลายคนก็ชอบถามพี่ว่าแบบตัวไหนขายดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แต่หนูก็จะแบบคิดว่ามันตอบไม่ได้จริงๆว่าตัวไหนขายดีกว่าตัวไหนหนูว่าแค่อยากให้เขาอะได้กินตัวที่แบบตรงกับความชอบใช่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำมาแบบหกตัว
อ่า ค่ะ เขาตรงกับเขา อืม ค่ะ
เพราะว่าเราปรุงรสที่อร่อยแบบถูกใจหนูอะยังเป็นเท่านี้อยู่
ค่ะ อ่า
<laughs> ถ้าหากว่าจะแบบเพิ่มเมนูเมื่อไหร่ก็อาจจะอยู่ที่เราไปค้นพบว่าแบบเฮ้ยอันนี้อร่อยแล้วก็จะเอาออกมาแบ่งให้คนอื่นกินใช่
ค่ะ อ่า ลองเอามาเพิ่ม อืม ค่ะ
นั่นแหละ
signature ที่เราคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือเราตั้งใจ present มากๆเลย
ถ้า
ค่ะ
จริงๆอ่ะหนูตั้งใจ present ทุกตัวแต่มันก็จะต้องเลือกเนาะว่าแบบ
อ่า ค่ะ
ถ้าเขามาแบบครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
จะให้กินอะไรดีเงี้ยแบบ
ค่ะ
แต่ถ้าอย่างเป็นตัว97อะค่ะอันเนี้ยมันจะเหมือนหนูสร้างให้มันมีลูกเล่นเยอะจะมีตัวน้ำที่ออกขมน้ำแข็งออกขมหวานแล้วก็มีความเปรี้ยวจาก
ค่ะ ค่ะ ก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ
ชาเยลลี่มะนาวข้างล่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ
ค่ะ
mix กันหลายรสชาติหน่อยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ รูปร่างหน้าตาก็จะแบบเป็นเอกลักษณ์ของเราอย่างนี้เนาะค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างตัวปั่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ภูมิใจนำเสนอนะ เพราะว่า <laughs> ตัวปั่นก็จะเข้มข้นตรงที่แบบทานตลอดตั้งแต่เริ่มจนจบอะคือรสชาติก็จะเหมือนเดิมไม่จืดจางใช่แบบนั่ง
ค่ะ อ๋อ ไม่เปลี่ยน
นั่งทำงานไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องรีบใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
คงแนะนำเป็นตัว 97% กับตัว shake ค่ะ ตัว shake ก็จะมี
ค่ะ
milk shake กับ dark shake ซึ่ง
อ่า
ตอบไม่ได้ว่าเราจะเชียร์ milk หรือเชียร์ dark เอาที่ลูกค้าชอบว่าชอบทาง
ค่ะ
milk หรือทาง dark
อ๋อ
แต่ก็อยากให้ชิมเป็นสองตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามีความแตกต่างที่ลงตัวนะคะ
แต่ถ้าง่ายๆตัวคลาสสิกก็จะเป็นเครื่องดื่มเย็นค่ะ ที่จะเป็นตัว
ค่ะ
72% ค่ะโกโก้ตัวนั้นก็จะเป็นหวานน้อยออกทางสาย
อื ม
dark chocolate
ค่ะ
ค่ะว่า dark chocolate ออกมีความขมชัดเจนหน่อยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแตงโมมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาแนะนำเมนูโกโก้สุดโปรดของเรานะคะในวันนี้แล้วก็หวังว่าจะชอบโกโก้ในสิ่งที่น้องนำเสนอด้วยเพราะว่าน้องก็มีความตั้งใจมากๆเลยนะคะที่จะ present ออกไปเนาะแล้วก็แต่ละแก้วก็คือทำจากใจนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ